คนนั่งรถอะที่เขามาจากนครเขาเอาพันธุ์แท้มาให้สองหน่อ แล้วลองดูว่ามันจะใหญ่ไหม แล้วมาบ้านเรามันไม่ค่อยใหญ่ มันชอบขึ้นลา เป็นไหมเป็นเป็นเคสที่เรา เป็น อุ้ยมันไอ้นี่หน่อเยอะ หน่อเยอะหน่อเยอะแล้วหน่อเครื่องบินด้วยหน่อลึก
อืม จอดรอทาง สี่สาม นะฮะ
บ้านห้าสิบบาทนะเขาขายกันนะ ห้าสิบบาทนะ เออแม่ นี่เป็นร้อยนี่เป็นห้าสิบบาทเลยหน่อกล้วยอ่ะ ไส้มันหวานนะต้มแล้วอ่ะไส้มันออก เปรี้ยว
ผู้โดยสารโปรดทราบ ขบวนรถที่กำลังจะเข้าสู่สถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สอง เป็นขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถเที่ยวนี้ และมีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่าน ไปรอรับการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สอง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับอาคารสถานี โดยให้ท่านใช้สะพานลอยข้ามทางรถไฟไปยังชานชาลาที่สอง และรอรับการโดยสารได้ตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง ผู้โดยสารโปรดทราบ ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปกับขบวนรถธรรมดาขบวนที่ สองห้าห้า ต้นทางสถานีธนบุรี สุดปลายทางสถานีหลังสวน ขบวนรถเที่ยวนี้จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สอง และจะหยุดรับส่งผู้โดยสารตรงบริเวณใต้โครงหลังคาเหล็กสีเหลือง